สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ บี เอฟ ASEAN Corner เจาะลึกทุกมุมมองตลาดอาเซียนกับดิฉันวรารัตน์วีระคงสุวรรณค่ะ ล่าสุดนะคะ ฟิลิปปินส์ค่ะ ก็มีการพูดคุยกันนะคะ ว่าจะมีการปรับระบบการปกครองใหม่จากเดิมนะคะ ที่เป็นระบบสาธารณรัฐไปสู่ระบบสหพันธรัฐนะคะ ตรงนี้จะมีผลต่อภาคเศรษฐกิจและการเมืองการปกครองยังไงบ้าง วันนี้ผู้เชี่ยวชาญของเราจะมาพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณนก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ล่าสุดกระแสข่าวเรื่องของแนวคิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองของฟิลิปปินส์ก็เรียกได้ว่าอยู่ในกระแสเลยนะคะ ตอนนี้อยากจะให้คุณนกช่วยอธิบายนิดนึงว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะมีผลต่อประเทศฟิลิปปินส์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากระบบสาธารณรัฐหรือว่า Republic เป็น
ค่ะ
Federalism หรือว่าสหพันธรัฐอะนะคะ เป็นภารกิจที่รัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีโรดริโก
ค่ะ
ดูเตเต้เนี่ยตั้งมั่นว่าจะต้องบรรลุวัตถุประสงค์ได้ภายในปี สองพันยี่สิบ
อืมค่ะ
ตรงนี้เนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีการวางแผนกันมายาวนานแล้ว แต่ประเด็นที่น่าจับตาก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกหยิบยกเข้ามาพูดในการแถลงนโยบายประจำปีของประธานาธิบดีต่อรัฐสภาหรือว่าโซนาเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาค่ะ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณทีเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงแบบการปกครองแบบสหพันธรัฐเนี่ยจะเป็นการปรับจากการที่มีรัฐบาลที่รวมอำนาจไว้ที่ศูนย์กลางอะค่ะเป็นการโอนอำนาจให้กับรัฐบาลรัฐต่างๆในการปกครองตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ซึ่งตัวอย่างประเทศที่เราเห็นการปกครองในระบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศที่เรารู้จักกันดีก็คือสหรัฐอเมริกาแคนาดา
ค่ะ
เยอรมนี หรือว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นต้นนะคะ
ตรงนี้เองมันเหมือนลักษณะวัตถุประสงค์ของเขาต้องการที่จะกระจายความมั่งคั่งหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะคุณออมอ่าสำหรับฟิลิปปินส์เนี่ยการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่จะกระจายความมั่งคั่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างกระจุกตัว
อืม อืม
อยู่ในเกาะลูซอนซึ่งอยู่ตอนเหนือของประเทศอะค่ะ
ค่ะ
ให้กระจายไปในภูมิภาคต่างๆและอีกประเด็นสำคัญก็คือเพื่อที่จะสร้างความเท่าเทียมกันให้เกิดขึ้นอย่างเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าลักษณะภูมิประเทศของฟิลิปปินส์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเกาะกระจายอยู่ทั่วไปถึง
อืม อืม
เจ็ดพันหกร้อย
ใช่
เกาะ
ค่ะแบบกระจายกระจัดกระจายไปหมดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยยังมีความหลากหลายทางด้านชาติพันธุ์ โดยมีกลุ่มชาติพันธุ์ถึง สี่สิบ กลุ่ม ซึ่งตรงนี้เนี่ยวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะสร้างเขาอยากจะสร้างให้เกิดความเท่าเทียมกันของกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความหลากหลายด้วยค่ะ การปกครองระบอบสหพันธรัฐเนี่ยค่ะจะส่งผลให้รัฐต่างๆเนี่ยสามารถตัดสินใจโดยไม่ต้องรอรัฐบาลกลาง อีกทั้งยังสามารถเรียกเก็บภาษีได้เอง ซึ่งกว่าร้อยละ
อืม
แปดสิบ ของภาษีเนี่ยจะนำไปเป็นงบประมาณในการบริหารรัฐได้เลย มีเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้นที่จะส่งให้รัฐบาลกลางค่ะ โดยแนวทางนี้เนี่ยดูเตอร์เต้เนี่ยเขาเชื่อว่าจะสามารถทำให้จังหวัดในภูมิภาคต่างๆเนี่ยภายใต้การนำของรัฐเนี่ยสามารถพัฒนาได้รวดเร็วขึ้น
อืมค่ะ
อีกทั้งการให้อิสระในการปกครองเนี่ยยังจะช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งในเกาะมินดาเนาซึ่งมีความยืดเยื้อมาอย่างยาวนานได้อีกด้วยค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยมันจะทางภาคธุรกิจเองอะค่ะเขาได้ผล ดีกับการกระจายความมั่งคั่งนี้ยังไงบ้างอะค่ะ
สำหรับการแบ่งเขตการปกครองเป็นรัฐต่างๆตามแผนที่ทางการฟิลิปปินส์เนี่ยเขาได้ร่างเอาไว้นะคะ
ค่ะ
น่าจะแบ่งเป็น สิบแปด รัฐโดยการรวมเอาเมืองที่พัฒนาแล้วแล้วก็เมืองที่ยังไม่พัฒนาซึ่งอยู่ใกล้กันเนี่ยเข้าไว้ด้วยกัน
อืม เหมือนเมืองใหญ่ดูแลเมืองเล็กอย่างนี้ใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเมืองใหม่ ห้า เมือง ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะวิซายัสซึ่งอยู่ตอนกลางของประเทศอะค่ะ
ค่ะ
น่าจะมีศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจในอัตราที่รวดเร็วในอนาคตค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งเมืองเหล่านั้นก็ได้แก่เมืองเซบู เมืองบาโคโลส ดาเบา อิโลอิโล แล้วก็คากายันเดโอโร
ค่ะ
ค่ะ เนื่องจากว่าเมืองเหล่านี้เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญ แล้วก็เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ เนื่องจากว่ามีระบบการศึกษาที่ดี แล้วก็มีจำนวนธุรกิจที่เข้าไปลงทุนในอัตราที่ค่อนข้างสูงค่ะ
ค่ะการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่มันจะเติบโตขึ้นในอนาคตอย่างรวดเร็วตรงนี้นะคะมันมีผลยังไงบ้างแล้วก็มันมีอ่าเขาเรียกได้ว่า sector ไหนที่จะได้รับอิทธิพลทางปัจจัยบวกนี้ไปบ้างอะค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เรามองว่าก็น่าจะเป็นโอกาสของธุรกิจที่เป็น sector consumer จำพวก retail
อืมค่ะ
แล้วก็พวก banking ที่จะเข้าไปขยายการลงทุนในเมืองดังกล่าวที่น่าจะทำให้ได้รับประโยชน์จากการเติบโตนี้ค่ะ
ค่ะอย่าง banking เองการขยายการลงทุนมันก็ต้องมีการขอสินเชื่อมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ได้ส่วน่นั้นสนับสนุนไป
ใช ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ที่ผ่านมาเราก็พูดถึงปัจจัยบวกมาหมดแล้วว่ามันมีปัจจัยที่จะส่งเสริมในด้านไหนบ้างและอย่างนี้นักลงทุนเองต้องติดตามอะไรบ้างคะที่เขาจะต้องเอ่อ concern นิดหนึ่ง
ค่ะ อย่างไรก็ดีเนี่ยภายใต้การปกครองในรูปแบบรัฐเนี่ยก็ยังคงมีประเด็นที่จะต้องระมัดระวังอยู่ อย่างเช่นการทับซ้อนในเขตอำนาจศาลระหว่างรัฐที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
หรือว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งระหว่างรัฐขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่ง เนื่องจากว่ายังเป็นที่ครหาอยู่ว่าการผลักดันการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ดูเตอร์เต้เนี่ยเขาต้องการที่จะอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีต่อไป
อืมค่ะ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คงยังต้องจับตามองสถานการณ์การเมืองในฟิลิปปินส์ที่จะมีผลต่อเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์ต่อไปในระยะข้างหน้าค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ว่านะคะเหรียญมันก็มีสองด้านมันก็มีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็มีปัจจัยที่ต้องระมัดระวังใช่ไหมคะคุณนกก็ต้องขอขอบคุณคุณนกมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครบถ้วนเกี่ยวกับการอัปเดตของฟิลิปปินส์เป็นอย่างมากนะคะ
ต้องระมัดระวังใช่ค่ะ
สามารถติดตามรายการ บี เอฟ ASEAN Corner ได้นะคะผ่านช่องทาง B YouTube ค่ะอย่าลืมนะคะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้ามาบนเว็บไซต์ของเราได้หรือว่าจะติดตามเราบน Facebook บัวหลวงฟันรวมไปถึง บี เอฟ Mobile Application ค่ะ